สวัสดีพี่น้องป้องปายพี่น้องทุกบอนทุกคนทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชม ทางช่อง Sawai ฟรีสไตล์ สำหรับวันนี้กับพบพอกันอีกคือเก่าคือเก่า มื้อนี้จะพามา อัปเดตมารีวิวเบิ่งวิธีการเช็คซ่อม กระติกน้ำร้อนเด้อพี่น้องป้องปาย กระติกน้ำร้อนไฟเข้าแต่บ่ร้อนน้ำบ่ร้อน ไฟเขามีไฟเตือนไม่สัญลักษณ์ไฟ เขาแดงครึ่งอยู่ เรียกว่า น้ำบ่ร้อน นี่แม่นวิธีเบิ่งวิธีการเช็คซ่อมมันกระติกน้ำร้อนรุ่นนี้เป็นรุ่นขนาดบิ๊กจัมโบ้ ห้าจุดแปด ลิตร ขนาดใหญ่ บรรจุน้ำได้หลาย ห้าจุดแปด ลิตร ของ เอส เค จี วิธีการเช็คซ่อมก็เบิ่งข้างในมันภายใน มันเป็นส่วนมากจะเป็นแผ่นฮีตเตอร์เป็นตัวเสีย มีเทอร์โมฟิวส์เทอร์โมสตัต แผ่นฮีตเตอร์ตัวรอบๆอยู่ อ้อมอยู่ตัวถังมันนั่นล่ะ เป็นทำความร้อน สามสายรุ่นนี้มีสามสายเด้อพี่น้องสีแดงสีน้ำเงินสีขาว สีแดงเป็นสายหนึ่งสายน้ำเงินนี่เป็นสีสายสองสายทำความร้อน สายขาวนี่เป็นตัวอบตัววอร์มตัวอุ่น แดงกับน้ำเงินนี่เป็นตัวทำความร้อนเด้อพี่น้องสำหรับแดงกับตัวขาวเป็นตัววอร์ม สีแดงกับน้ำเงินตัดไปยังมีตัวขาวอีกเป็นตัววอร์มอีก เอามาวัดเบิ่งใส่มิเตอร์มิมัลติมิเตอร์เป็นตัววัด จิ้มหาความต่อเนื่องของ มันขาดหม้องไหนมันรั่วมันขาดบ่ แผ่นวงจรภายในมันแผ่นความร้อนแผ่นฮีตเตอร์ ที่เป็นวงกลมอ้อมอยู่ตัวถังมันนั่นล่ะพี่น้องเอ๋ย เป็นว่าแผ่นฮีตเตอร์และแผ่นทำความร้อนเนาะ มาเช็คเบิ่งฟิวส์มัน เทอร์โมฟิวส์หลอด น้อยๆนะ ที่สายแดงๆเป็นเทอร์โมฟิวส์ทางไฟเข้า ทางลาย เช็คเบิ่งแล้วบ่ขาด มาเช็คเบิ่งแผ่นฮีตเตอร์ ระหว่างสายแดงกับสายน้ำเงิน สายขาวขาด มันไหม้ภายในเนาะ แผ่นความร้อนทางในมันขาดมันไหม้ หนึ่งสาเหตุเกิดจากน้ำล้นน้ำ ล้นมาใส่เกิดมันช็อตภายใน เกี่ยวกับร้อนเกินไปบ่ตัดมันก็ไหม้เกี่ยวกับเก่ามันก็ไหม้คือกัน ก็มาวิธีวิธีการเช็คซ่อมนี่ก็ของใหม่ซื้อมาใหม่ รุ่นนี้ร้อยหกสิบ ขนาดสิบหกเซนร้อยหกสิบมิล ตัวเก่ามันขนาดสิบร้อยห้าสิบหรือว่าเบอร์สิบห้าเนาะตัวนี้เบอร์สิบหก ตัวเก่ามันจะบ่ฮัดบ่ห่มปานใดเอาตัวใหม่มาใส่เบอร์สิบหกจะห่มพอดีห่มจอด ราคาก็บ่ถึงร้อยพี่น้องอีกบาทหนึ่งก็ถึงร้อย สั่งซื้อทางพุ่นละทาง แอปพื้นขายพุ่นละ มีขายทุกรุ่นทุกขนาด ตัวนี้ร้อยหกขนาดร้อยหกสิบเบอร์ร้อยหกสิบแล้วเบอร์สิบหก สิบหกเซน จะห่มพอดีห่มตัวถังมัน แต่พอดีจริงกับเบอร์สิบห้าจุดห้าเนาะร้อยห้าสิบห้า ใส่ อันนี้มันจะห่มเก็บซิดกันเลย เวลาเอาห่มตัวถัง แล้วก็มาเซ็กสาย สายแดงสายน้ำเงินสายขาวขาดบ่ขาด แต่ตัวซื้อมาใหม่เขาต้องใส่เช็คมันก่อน ตัวเก่ามันเบอร์ร้อยห้าสิบหรือว่าเบอร์สิบห้า สิบห้าเซน ผ่าศูนย์กลางมันสิบห้าเซนตัวนี้สิบหกเซน จะกว้างกว่ากันเซนหนึ่ง ก็ใส่กันได้เนาะแต่ละสิบห้า หอดเบอร์สิบหก แต่ถ้าใหญ่กว่านี้มันจะใหญ่เกินเนาะ ถ้าเบิ่งวิธีการเช็คสำกระติกน้ำร้อนส่วนมากจะมีทุกครอบครัวล่ะ กินน้ำชากาแฟ ตื่นมาก็กาแฟกระติกน้ำร้อน ปันว่า โดบตื่นมาก็โดบกาแฟ ก็มีเก็บทุกครอบครัวสำหรับกระติกน้ำร้อนบางอันก็เป็นกาน้ำร้อน แล้วแต่อันนี้เป็นกระติกน้ำร้อนเด้อตัวนี้ ไม่ใส่แผ่นฮีตเตอร์เพื่อทำความร้อน วัดสายน้ำเงินสายแดงกับหากันเข็มมิเตอร์ขึ้นสุดแสดงว่าสายได้ สายบ่ขาด แผ่นข้างในบ่ขาด วงจรภายใน มันเป็นแผ่นความร้อนข้างใน เช็คเรียบร้อยก็ถอดตัวเก่าออกของตัวบัดนี้เนาะ ตัวใหม่เขาใส่แทน เบอร์สิบหกตัวใหม่ตัวเก่าเบอร์สิบห้า มันจะหน่อยจังน้อยพุ่นนะอ้าปากกว้างจังปางอยู่มันบ่จอดกัน มองน็อตขันนั้นมันบ่จอดเราก็มาคลายน็อตออกสายขาว สายวอร์มตัวนี้สายขาวตัวสายวอร์ม ตัวสีน้ำเงินเป็นสายทำความร้อนกับสายแดง เป็นเป็นสามรุ่นสามสาย ฮีตเตอร์จะมีรุ่นสองสายกับรุ่นสามสาย ถ้ารุ่นสองสายมันจะมีตัววอร์มมีแต่ทำความร้อนแล้วก็ตัด ต้องการอีกก็ต้องเสียบปลั๊กใหม่อีก เดี๋ยวจะทำความร้อนเพราะอาตามที่ตัววอร์ม มันจะบ่เย็นเนาะแต่พออุ่น ชงกาแฟได้ แต่ส่งมามาบ่ได้มันบ่ร้อนบ่เปื่อยเอ้ยบ่สุก สำหรับกับพวกกาแฟได้ เอามาคันคลายน็อตออก น็อตยึดสองตัว น็อตยึดสองส่วนเข้าหากัน ตัวนี้มันจะกว้างจังน้อยเพราะว่ามัน เบอร์หน่อยเบอร์สิบห้า จะห่างจักหน่อยช่องมัน บ่จอดกันหัวมันบ่จอดกันเนาะคลายน็อตออกสองตัวก่อน น็อตที่ยึดอยู่สองตัวพี่น้องป้องไปการเช็คก็บ่ยาก แต่ระวังเวลาประกอบอย่าให้ผิดสายกันแล้วกัน เดี๋ยวมันช็อตเนาะ ต้องเข้าเบิ่งสายดีๆมันเบอร์หนึ่งสายหนึ่งสายสองสายสาม มันติดอยู่สายท่อน้ำท่อดูดน้ำมันก็ปลดออกซะก่อน ตัวนี้มันจะมีมอเตอร์ปั๊มน้ำมันตัวนี้เป็นวงจรมอเตอร์ปั๊มน้ำ กลมๆนี่เป็นมอเตอร์ มีแผงแผงวงจร ตัวปั๊มน้ำกดปุ่ม ก็ดูดขึ้น มีมอเตอร์ปั๊มน้ำนำแต่เป็นรุ่นสองสายจะบ่มี ใส่มือกดเอา เบิ่งใส่เห็นความร้อนมัน สีใหม่ๆไม่สีขาดๆสีดำๆหลายหม่อง คือไหม้ขาดทั้งในแล้วตอนนี้ เป็นฮีตเตอร์มันไหม้ภายในเนาะมัน ใส่โดน เก่าจนขอบดำกว่านะ ดูทางจนดำปีปี ตัวนี้เบิดอายุแล้วทีมตัวใหม่เขาใส่พี่น้อง เบอร์สิบหกใส่ ตัวนี้จะเข้าห่มพอดีตัวนี้ กว้าง ดุลของมันพอดีตัวนี้ เช็คซ่อม กระติกน้ำร้อนไฟฟ้าเด้อพี่น้อง โดยตัวเอง บางคนมันก็บ่จักซ่อมก็เอาถิ่มเป็นของห้างไปเลยเป็นของห้างถิ่มไป ขยะ ขายเป็นของห้างอันละสิบบาทยี่สิบบาท ทั้งๆที่มันใส่ได้ตัวถังมันดี เทอร์โมฟิวเทอร์โมสตัทบ่เสียบ่ไหม้ แล้วก็เปลี่ยนแต่แผ่นฮีตเตอร์แผ่นความร้อนมัน ก็ใช้ได้คือเก่า ซื้อใหม่รุ่นก็บ่ต่ำกว่าเจ็ดแปดร้อยหรือพันก็ได้เพราะว่ามันรุ่นใหญ่ รุ่นแปด ห้าจุดแปดลิตร ขนาดรุ่นหนึ่งหนึ่งลิตรสองลิตรก็ยังห้าหกร้อยเลยพี่น้อง อาจเป็นยี่ห้อของ เอส เค จี มาขันน็อตเข้าที่เดิมของเก่า ตัวนี้จะห่มพอดีเลยตัวนี้ เพราะมัน กว้างกว่ากันสิบหก สิบหกเซนตัวนี้ เบอร์สิบหกเนาะน็อตสองตัวก็มากับ แผ่นฮีตเตอร์นะติดมานำกันเลย บ่ยากก็เบิ่งขัวมัน อย่าสลับขัวกันแล้วกันมันมีขัวอยู่ต่ออยู่สามขัว ซุบเข้าซุบเข้าแหวนขันเข้ากันเรียบร้อย สำหรับกาตัวห่อนเด้อพี่น้องกระติกน้ำห่อน ส่วนมากจะมีทุกครัวเรือนละ สำหรับกระติกน้ำร้อน รวดเร็วทันใจ เสียบปลั๊กไฟไว้ก็ได้ตลอด เพราะว่ามีตัวตัด พอมันร้อนมันก็ตัดเองปั๊บมันดังแป๊ก มีเทอร์โมสตัตเป็นตัวตัด เทอร์โมฟิวส์เป็นตัวจับอุณหภูมิความร้อนหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหนึ่งร้อยยี่สิบหรือหนึ่งร้อยห้าสิบองศา เจ้าความร้อนขนาดใด ถ้าใส่ค่าสูงมันก็บ่ตัดง่าย ตัวเทอร์โมสตัตมัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ มีหลายขนาดหลายรุ่นหลายองศา ใส่ค่าสูงมันจะบ่ตัดง่าย ใส่ค่าน้อยๆมันน้ำบ่ร้อนก็จะตัดก่อนก็มี อย่างเก้าสิบห้าองศาจังซี่น้ำบ่ทันเดือดเดี๋ยวก็ตัดก่อนเพราะว่ามันอง มันต่ำ ค่าองศามันต่ำบ่ถึงร้อย ต้องใส่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบขึ้นน้ำกำลังเดือด ใส่สายเข้าไปหม้องเก่าถ้าเป็นสายวอร์มเป็นสายขาวๆก็ ขันแหวนเข้าไปแหวนน็อต ขันแน่นๆ เอามือหมุนก่อนจะเอาคีมหมุนอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพี่น้องปองปลายมันจึงแน่นอย่าให้หลวมเด้อแท้ ถ้าหลวมมันจะเกิดการสปาร์กหรือว่าเกิดการ ไฟ เกิดความร้อนอยู่หม้องข้อต่อสายก็ได้ ต้องขันให้แน่นๆ จุดต่อนี่สำคัญจะให้รวมทุกอย่างหม้องเกี่ยวกับปอเกี่ยวกับไฟ ต้องขันให้แน่นมิฉะนั้นมันจะรวมมันจะไหม้เร็ว เกิดไฟไหม้ลัดวงจร เกิดสปาร์กได้เนาะ ขันให้แน่นๆหม้อง ต่อไฟหยังก็สร้างถ้าเป็นเกี่ยวกับไฟกับนี่ ต้องขันให้แน่นเด้อพี่น้องปองไป มันจั่งบ่ร้อนเร็วถ้ามันรวมมันจะร้อนเร็ว ร้อนแล้วไหม้พร้อม เกิดอาการ ไฟไหม้ขึ้นเรื่อยทันที ใส่ไปโดนมันก็จะร้อน เพราะมันรวมเนาะมิฉะนั้นจึงขันให้แน่นๆหม้องนี้ จุดต่อไฟทุกหม้องทุกบ่อน เพจเครื่องใช้ไฟฟ้า เข้าสายขาวสายน้ำเงินแล้วก็เข้าสายแดง สายแดงเป็นสายหนึ่ง ครบวงจรมันเข้าไปหาสีน้ำเงินเดี๋ยวเป็นทำความร้อน แต่ว่าแดงไปหาสีขาวจะเป็นตัววอร์ม มันมีตัวเทอร์โมสตัตตัวฟิวเป็นตัวตัด มีวงจรของมัน พอน้ำเต็มน้ำร้อนปั๊บน้ำเดือดมันก็ตัด พอน้ำเย็นน้ำอุ่นลงมันก็ตัดมันก็ปิดติดเองไม่ เสียบปลั๊กไว้ตลอด มันเปิดเองติดเอง ร้อนตัดเย็นลงก็เปิดติดเองครับ ตอนก็ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องป้องไป อันนี้มันก็นี่มามารีวิวเบิ่งมามาเบิ่งการวิธีเช็คซ่อมกับกระติกน้ำร้อนเด้อ ของ เอส เค จี รุ่น ห้าจุดแปด ลิตรก็ถือว่า ที่เรียบร้อยแล้วใส่ตัวถังมันข้างนอกก็ใส่ต่อกับปลั๊กก็ใส่ได้ โอเคนะพี่น้องขอบคุณที่มารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ จากช่อง Sawai ฟรีสไตล์ แล้วพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าจะพามาเบิ่งมาซ่อมอีหยังอีก ซ่อมได้ Sawai ฟรีสไตล์ว่าซั่นว่า โทรศัพท์ห่างโทรศัพท์เพจอแตกเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด รับซ่อม ขอบคุณที่มารับชม